Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น ห่างหายไปนานกับงาน Mini-Pla ขบวนการ sentai นะครับวันนี้ก็จะหยิบยก Mini-Pla ขบวนการ sentai ใหม่มารีวิวให้ดูกันนะครับนั่นก็คือ จันจันจัน Mini-Pla Avataro Donbrother เซตที่2ครับ อย่าถามหาเซตที่1ครับแอบโกรธบันไดอยู่เหมือนกัน <laughs> ทำไมนะหรอ เซตที่1กับเซตที่2มันก็คือเซตที่1มาอยู่ในเซตที่2เพิ่มอีก4กล่องนั่นเองโอ้บันไดหนอบันไดทำไมหักหลังกันขนาดนี้นะครับเซตที่1เนี่ยมันก็จะเป็นกล่องเบอร์1ถึงกล่องเบอร์6นะครับเป็นหุ่น don momotaro alter ตัวนี้นะครับนี่เป็นหุ่น don momotaro ตัวนี้นะ แล้วในเซตที่2น้องก็มาอีกนะครับเพิ่มเติมก็คือมี part เสริมของ ทักคิวเจอร์ลูแปงเรนเจอร์แล้วก็แพทโทเรนเจอร์เสริมมาให้ด้วยนะครับดังนั้นเซตที่2เซตนี้ก็จะมีทั้งหมด10กล่องนะครับใครที่ยังไม่ซื้อไปแนะนำว่าซื้อเซตที่2ทีเดียวเลยจะคุ้มกว่านะจะได้ไม่ต้องไปซื้อเซตที่1แล้วมาซื้อเซตที่2มันก็จะซ้ำไปซ้ำมานะครับหรือถ้าใครไม่อยากจะถอดเปลี่ยนก็ซื้อเซตที่1ไปด้วยก็จะดีครับผม ต้องขอบอกเลยว่าขบวนการ sentai ปีนี้เป็นอะไรที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมาเลยนะครับคิดดูแล้วกันว่ามันออก หุ่นตัวหนึ่งที่ออกมาตอนแรกเลยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปรวมร่างกับจูรันครึ่งหนึ่งตัวนั้นมา1ตัวแล้วนะแล้วก็ฉายไปก็ออกมาเป็นหุ่นลูกท้อหุ่น don momotaro alter ตัวนี้อีก1ตัวแล้วก็ออก part เสริมทุกคนก็คิดว่าอ๋อเดี๋ยวมันต้องเอา part เสริมมารวมร่างกันเป็นหุ่นไม่ใช่จ้า สักประมาณเกือบกลางเรื่องนะจ๊ะออกหุ่นรวมร่างมาอีกโอ้ยแล้วที่สำคัญในใบออเดอร์ไม่มีรูปให้ดูนะครับบอกเลยว่าตอนนี้คนตามหาหุ่น ตัวรวมร่างเนี่ยกันเยอะมากเลยนะเพราะมันไม่มีรูปให้ดูคนก็เลยไม่ได้พีไม่ได้สั่งกันไปนะครับก็จะพยายามหามารีวิวให้ดูนะครับในวันนี้ก็จะมารีวิว Mini-Pla Avataro donbrother ชุดที่ 2 เซตนี้กันก่อนเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแต่อันนี้มาโชว์ก่อนแค่กล่องเดียวนะครับเดี๋ยวเราเอามาเปิดกล่องทั้ง 10 กล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันนะครับว่า Mini-Pla เซตนี้จะเป็นยังไงไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของ Mini-Pla Avataro Donbrother เซตที่ 2 นะครับมีทั้งหมด 10 กล่องนั่นเอง แต่จะมีหน้ากล่องทั้งหมด 3 แบบนะครับนี่ แบบแรกเราก็โชว์ให้ดูกันไปแล้วนะนั่นก็คือแบบนี้นี่ แบบต่อมาก็จะเป็นหน้าที่ใช้ parts ของลูแปงเรนเจอร์นะครับ อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าที่ใช้ parts ของแพทโทเรนเจอร์นะครับเป็นโล่นั่นเองนี่และที่สำคัญของลูแปงเรนเจอร์กับแพทโทเรนเจอร์เนี่ยสามารถรวมกันเป็นปืนใหญ่ได้นะแบบนี้ได้นะครับ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งในส่วนของกล่องแต่ละเบอร์นะครับเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ก็จะเป็นในส่วนของ don momotaro alter นะครับหุ่นดอนโมโมทาโร่นะ แล้วก็ในส่วนของเบอร์ 5 ไอเบอร์ 5 เบอร์ 5 ว่ะเบอร์ 7 เบอร์ 8 เป็นส่วนทักคิวเจอร์นะครับเบอร์ 9 เป็นส่วนของแพทโทเรนเจอร์เอ้ยโทษเป็นส่วนของลูแปงเรนเจอร์แล้วก็เบอร์ 10 เป็นส่วนของแพทโทเรนเจอร์นั่นเอง มาเรามาแกะเรียงตามเบอร์กันเลยดีกว่านะครับกล่องเบอร์ 1จานจานจานเฮ้ยมันมีขนมวะแก ในกล่องมีขนมนะครับคู่มือการประกอบอยู่ในกล่องนะนี่อยู่ในกล่องแบบนี้นะยังไม่แกะให้ดูนะครับผมกลัวมันหายนะ ถุงแรกเป็นในส่วนของหัวกับหัวไหล่ของ don momotaro นะครับเอลเตอร์นะหุ่นดอนโมโมทาโร่นั่นเองนี่ มีสติกเกอร์ให้มาหน่อยหนึ่งนะครับในส่วนของถุงแรกนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้เอง แทนที่ว่า <laughs> มันจะรวมมาเป็นกล่องเดียวกล่องใหญ่ๆแล้วจบไปเลยก็ไม่ได้เนาะแยกกันมาทีละกระปิดกระปอยนะฮะกล่องเบอร์ 2กล่องเบอร์ 2ก็มีขนมนะครับนี่กล่องเบอร์ 2ก็มีขนมนะก็มาในส่วนของตัวของ don momotaro นะครับนี่มีสติกเกอร์อยู่นิดนึงแล้วก็ตัวงานก็ประมาณนี้นะครับตัวพลาสติกดีนะครับใช้ได้นะในส่วนของสีเงินก็โอเคครับ นี่มีเท่านี้ในส่วนของกล่องเบอร์ 2แทนที่มันจะแบบว่า กล่องเบอร์ 1 ถึงกล่องเบอร์ 6 มันจะมาแบบเป็นกล่องใหญ่รวมร่างกันมาทีเดียวเลยเนาะไม่ต้องกระปิดกระปอยนะครับกล่องเบอร์ 3 เป็นในส่วนของแขนนะครับนี่ ก็จะมีชิ้นส่วนสีดำ นี่ มีชิ้นส่วนแผงสีแดงแล้วก็แผงสีเงินนะครับ บอกเลยว่าแต่ละกล่องนี้มาแบบกระปิดกระปอยจริงๆมาทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยนะครับกล่องเบอร์4ปึ้ง กล่องเบอร์4เป็นในส่วนของขานะฮะเป็นในส่วนของขาของdon momotaro นะกล่องเบอร์4ไม่มีสติกเกอร์นะครับนี่ ตัวงานตัวพลาสติกมีรายละเอียดมี detail นะครับ แต่ขอบอกเลยว่าบันไดการันตีนะครับสำหรับ Mini-Pla ชุดนี้ don momotaro alter ตัวเนี้ยมันสามารถขยับได้อย่างดีเลยนะ ก็ไม่รู้จะจริงไหมนะเดี๋ยวเราต้องประกอบเสร็จแล้วต้องมาดูกันนะครับมาดูในกล่องเบอร์5ปึ้ง กล่องเบอร์5เป็นในส่วนของเท้ากับฐานนะครับ มีขนมอีกเหมือนเดิมนี่อู้ เฮ้ยผมชอบสีเขียวอันนี้ มันเป็นสีที่สวยนะ แล้วก็ฐานทำออกมาได้ดีและสวยนะครับ นี่เขาบอกว่าตั้งแต่เซนไคเจอร์มาแล้วเนี่ยเขาทำฐานออกมาได้ดีมากๆเลยนะนี่ เอามีชิ้นส่วนหลุด runner ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์น่าจะเป็นสติกเกอร์ชื่อขบวนการนะครับให้เราแปะตรงนี้นะ นี่ กล่องเบอร์5ก็จบไปมาที่กล่องเบอร์6ครับไปกันอย่างไวๆนะครับเพราะมันไม่มีอะไรนะฮะเลยต้องไปกันอย่างไวๆนะครับ กล่องเบอร์6ก็มีขนมอีกเหมือนเดิมมาในส่วนของ part เสริมนะครับ part เสริมมีอะไรบ้างมีดาบนี่มีปืนที่ใช้เป็นอาวุธด้วยใช้เป็นที่แปลงร่างด้วยนะครับไม่รู้จะเห็นไหมนะ นี่ ในส่วนของถุงนี้มีสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะนะครับนี่สติกเกอร์อยู่นี่นะ นี่ แล้วก็มีในส่วนของ part มือ มี part มือมาให้นะฮะแล้วก็มีเอวคิดว่าเอวนี้น่าจะเปลี่ยนให้ดูสมจริงมากขึ้นในการขยับนะครับดูในคู่มือก็น่าจะรู้นะครับแล้วก็มีเหรียญนะฮะมีเหรียญมาให้ด้วย นี่ หมดแล้วในส่วนของกล่องเบอร์6นะครับนี่1ถึง6เป็นในส่วนของตัวโมโมทาโร่เอลเตอร์นะครับ มาในส่วนของ part เสริมนะครับที่มีมาใหม่ในส่วนของเซตที่2นะนั่นก็คือทักคิวเจอร์นั่นเอง ก็คู่มือก็อยู่ข้างในนะครับ นี่โอ้ให้เหรียญมาแบบใสนี่ ให้เหรียญมาแบบใสนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถไฟทักคิวเจอร์นะมีสติกเกอร์ บอกเลยว่าสติกเกอร์ให้มาเยอะมากแล้วก็ part สีดำนะครับต้องบอกว่าในส่วนของตัวรถไฟมีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะมากเลยเห็นไหมดูชิ้นนี้ก็ได้นี่ มีรายละเอียดเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมานั่งต่อนั่งแปะสติกเกอร์กันนะมาในส่วนของกล่องเบอร์8ครับก็ยังเป็นในส่วนของทักคิวเจอร์อีกเหมือนเดิมนะครับมีขนมนะครับ ก็ เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยนะส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ยครีมหนีบครีมหนีบครีมหนีบว่ะครีมหนีบ ก็มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวครีมนะฮะนี่อยู่ตรงนี้นะน่าจะเป็นแผงเหมือนกันนะครับแผงหน้าแผงหลังนะ นี่แผงนี้ก็มีเท่านี้ครับผม กล่องเบอร์7เบอร์8ก็จะรวมกันเป็นรถของรถไฟใน part เสริมของทักคิวเจอร์นะครับมา กล่องเบอร์9เป็นส่วนเครื่องบินของ ลูแปงเรนเจอร์นะครับ นี่ โอ้โหสติกเกอร์มีสติกเกอร์ให้มาด้วยนะครับแล้วก็มีเหรียญนะ นี่มีเหรียญให้มาแล้วก็ ตัวเครื่องบินไม่มีอะไรนะมีรายละเอียดมี detail นะครับแต่ว่าเนี่ยประกอบง่ายๆแบบนี้เลย ข้างล่างข้างหลังโบไม่มีอะไรเลย เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะ นี่ มากล่องเบอร์สุดท้ายกล่องเบอร์10ครับเป็นส่วนของรถตำรวจ Patrol Ranger นั่นเองมีขนมอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ มาในตัวงานชิ้นสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ลูกล้อผาสีแดงอยู่นี่แล้วก็ สติกเกอร์แบบยับยับเลยนะครับนี่ ตัว เนี่ยตัวปืนตัวรถเนี่ยมันเหมือนตัวปืนของ ลูแปงเรนเจอร์กับแพทโทเรนเจอร์ที่ใช้แปลงร่างนะ นี่ ก็เดี๋ยวลองต่อเสร็จแล้วแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ หมดแล้วนี่ก็คือทั้งหมดทั้ง10กล่องของ Mini-Pla Avataro donbrother เซตที่2เซตนี้นะครับนี่โอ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  อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบทั้ง10กล่องให้เสร็จเป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วงาน Mini-Pla ขบวนการ sentai ปีนี้จะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบ Avataro donbrother เซตที่2เสร็จแล้วนะครับมา ต้องขอบอกว่างานนี้ต่อไม่ยากเลยครับแป๊บๆก็เสร็จนะอาจจะยุ่งยากนิดนึงตรงแปะสติกเกอร์นะครับข้อเสียของงาน Mini-Pla ก็คือตัวสติกเกอร์เนี่ยคุณภาพมันไม่ดีเท่าตัวSMP นะครับดังนั้นเวลาแปะพยายามอย่าแปะผิดนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวหุ่น Momotaro alter นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดลูกท้อนะนี่เราสามารถแปลงเป็นหุ่นได้ง่ายๆเลยครับก็แค่ พับขากลับมาด้านหลังบิดขากลับพับขามาด้านหลังบิดขากลับนี่เอาขาลงมาได้ขาแล้วแขนก็กางออกมาแบบนี้ แล้วก็หัวไหล่ก็แยกลงมาแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ นี่หมุนหัวกลับไปแบบนี้ ก็จะได้เป็นตัวหุ่น don momotaro แบบนี้นะครับ ตัวหุ่นสูงจากเท้าถึง สุดนี้ประมาณ 15 เซนนะครับ ตัวหุ่นมีความสูง 15 เซนนะ จุดขยับไม่ต้องพูดถึงครับ ขยับได้ดีมากๆเลยนะนี่แขนงอได้ขนาดนี้ ขางอได้ขนาดนี้นะครับ ขยับได้เยอะมากนะ ผมมีความรู้สึกว่าขยับได้เยอะกว่า Mini-Pla ที่เคยออกมาแต่ก่อนอีกนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีในเรื่องจุดขยับนะครับ แต่มันก็จะมีบางจุดที่ขยับแล้วมันก็หลุดนะครับ แต่เราสามารถที่จะจุบกลับไปได้ใหม่ได้นะไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็อีกอันนึงในส่วนของสติกเกอร์บางส่วนที่มันต้อง สีกับตอนที่เราแปลงร่างไปแปลงร่างมาหรือถอดเข้าถอดออกเนี่ยตัวสติกเกอร์จะลอกได้นะครับ ตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะ ในส่วนของ donbrother เขาให้อะไรบ้าง เอ้ย donbrother ว่ะโมโมทาโร่ตัวนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ อย่างแรกเป็นดาบ นี่ดาบใหญ่เลย แล้วก็สีดำๆนี้เป็นตัวที่เอาไว้จุ๊บด้านหลังนะครับ นี่พอเราไปจุ๊บด้านหลังเสร็จแล้ว donbrother ก็จะเอาดาบคาดข้างหลังได้นะ นอกจากนี้เวลาเราใช้พลังของรุ่นพี่หรือว่าพลังของเหรียญเนี่ยยกตัวอย่างสมมุติว่าเราใช้พลังของทักคิวเจอร์อย่างนี้ เราก็จะเอาตัวเหรียญมาจุ๊บด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ นี่ เป็นต้นนะครับ เป็นต้นนะ นอกจากดาบแล้วเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้ปืนนี่ที่ใช้ทั้งแปลงร่างแล้วก็เป็นอาวุธนะครับ มาอีกหนึ่งกระบอกนะ สามารถให้ตัวหุ่นถือได้นะครับ แบบนี้ตัวดาบก็เอาให้หุ่นถือได้เช่นเดียวกันครับผม นอกจากนี้เขาก็จะให้ฐาน นี่ ฐานสวยนะ แล้วที่มันแปลกกว่าฐานขบวนการอื่นก็คือมันยกสูงครับ เห็นเปล่ามันมีที่ยกสูงนะ แล้วไอ้ที่ยกสูงเนี่ยจะเป็นที่เก็บพาสมือครับ ตรงนี้จัดว่าดีนะ ผมชอบตรงนี้นะครับ นี่จะได้ไม่ต้องหาที่เก็บมือให้วุ่นวายนะ มือเขาให้มาอีก2คู่นะครับ นั่นก็คือมือกลางนิ้วนี่ แล้วก็มือกำแบบกำแน่นๆเลยนะ ไม่มีรูเลยนะครับ นี่ ให้มาอีก2คู่นะครับ หมดแล้วในส่วนของ don momotaro alter ตัวนี้นะ มาในส่วนของ part เสริมบ้าง นี่อันแรกเลยเป็นขบวนการทักคิวเจอร์นะครับ เป็นทักคิว part นะ ในส่วนของทักคิว part ก็จะมาเป็น ชิ้นส่วนรถไฟนะครับ มาเป็นแบบนี้นะ นี่มาเป็นแบบนี้เลย ไม่รู้เห็นไหมเอาใหม่มาอยู่ตรงนี้ นี่มาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ ตัวชิ้นๆพวกนี้เราสามารถเอามา combine เอามาประกอบกับตัวหุ่นได้นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นเหมือนที่คีบนะครับเป็นเหมือนครีมคีบนะเราสามารถเอาไปประกอบตรงแขนได้นะถอดแขนของตัวโมโมทาโร่ออกแล้วก็เอาอันนี้ไปเสียบนะครับแล้วส่วนใน part นี้ตรงขาเนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีรูนะเราก็งอแบบนี้แล้วเราก็เอาตัวนี้มาเสียบนะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะทำให้ดูนะส่วนอันนี้ก็เอามาเกาะตรงหน้าอกนะครับมันมีร่องอยู่ก็เสียบตรงหน้าอกแบบนี้ แล้วก็เหรียญนะครับก็เอามาจุบด้านหลังนะครับเหมือนที่ทำให้ดูนะนี่หมดแล้วในส่วนของทักคิวเจอร์แต่มันยังมี อย่างอื่นที่เราสงสัยอยู่อีกนะเนี่ยอย่างตัวตรงเนี้ยมันสามารถหมุนออกมาแล้วมันมีจอยได้อีก แสดงว่าตัว part เนี่ยนะครับตัว part เสริมเนี่ยขบวนการรุ่นพี่ทั้งหลายแหล่เนี่ยน่าจะเอาไปเล่นอะไรอย่างอื่นได้อีกนะครับอันนี้ต้องรอติดตามดูนะว่ามันสามารถเอาไปรวมร่างเป็นหุ่นได้หรือว่ามันเอาไปแปะเป็นร่างสุดยอดได้หรือเปล่านะครับหรือเปล่านะ มาในส่วนของเหรียญอันที่2นั่นก็คือ Patrol Ranger ครับนี่เหรียญ Patrol Ranger ก็จะให้เป็นรถตำรวจมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรถ Patrol Ranger เนี่ยก็จะเป็นโล่นะครับเป็นแบบนี้นะนี่เวลาเราจะให้หุ่นถือนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมคือตัวนี้ มันจะมีรูอยู่นะครับก็เอามาเสียบ ตึงแล้วก็ให้หุ่นถือตรงนี้นะครับหุ่นก็จะถือแบบนี้ได้ มา เหรียญอันที่3นะครับ part อันสุดท้ายนะครับ ถอดไม่ออก มันแน่นนะโอเคออกแล้วนี่อันนี้เป็นเหรียญของรูแปงเรนเจอร์นะครับรูแปงเรนเจอร์นะตัวของรูแปงเรนเจอร์จะมาเป็นแบบเครื่องบินแบบนี้นะครับนี่ตัวเครื่องบินมีลูกเล่นก็คือแปลงเป็นดาบได้แบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ด้ามที่จะเอาให้หุ่นถือเนี่ยมันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะ ก็ค่อยๆแงะออกมานะครับนี่ ก็เอาหุ่นถือตรงนี้ได้ก็จะได้ถือเป็นดาบแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ทั้งรูแปงเรนเจอร์และแพทโทเรนเจอร์เนี่ยสองอันเนี้ยมันสามารถ combine กันเป็นปืนใหญ่ได้นะก็คือตัว รถตำรวจเนี่ยก็จะกางลงมาแบบนี้นะครับนี่ ตั้งเป็นฐานแล้วก็เอาตัวเครื่องบิน มาจุ๊บนะฮะ จุ๊บตรงรูเห็นไหมเครื่องบินมันจะมีปลายหัวเครื่องบินมันจะมีรูอยู่นะครับก็มาจุ๊บตรงนี้ แบบนี้ นี่แล้วก็ใช้ พาสอันนี้นะครับนี่ เป็นตัวช่วยจับนะมาจับแบบนี้ ตึงแล้วก็เอามาให้หุ่นถือนะครับ ตัวหุ่นก็ จะถือได้นะนี่ ตัวหุ่นก็จะถือแบบนี้นะฮะตัวหุ่นก็จะถือแบบนี้นะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะทำให้ดูนะครับ หมดแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Avataro Donbrother เซตที่ 2 เซตนี้นะครับใครที่เก็บงาน Mini-Pla อยู่แล้วนะขบวนการนี้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมไปจับเจ้า don momotaro alter ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับงาน Mini-Pla Avataro Donbrother เซตที่ 2 เซตนี้ ต้องขอบอกเลยว่าใครที่เก็บขบวนการ sentai Mini-Pla อยู่นะครับ ขบวนการนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ตัวหุ่นมีจุดขยับดีมาก แล้วยังมีลูกเล่นที่เป็นความลับอยู่อีกเยอะมากเลยครับ ขบวนการนี้บอกเลยว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์ของขบวนการ sentai ที่ทุกคนรู้จักมานะครับ ก็รอติดตามดูนะครับว่าขบวนการนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับ Momotaro Alter ตัวนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ หรืออยากจะพูดคุยแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไร อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ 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 ให้คนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ว่าจะเอาตัวอะไรมารีวิว จะพาไปเที่ยวไหน จะเปิดกล่องสุ่มอะไร หรือจะพาไปกินอะไร รอติดตามชมนะครับ วันนี้ไปแล้วจันแน่ บ๊ายบาย มัมมัมมัม